แนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่กำลังใช้ iPad mini ห้า อยู่อยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับเอามาเรียนออนไลน์ตัดต่อ เล่นเกม stream เกมนะครับบอกเลยว่าลื่นๆ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้มาแกะกล่อง Unbox iPad mini หก ชิปแรงแรงกว่ารุ่นพี่รุ่นที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับหกสิบสี่จิกจนถึงสองร้อยห้าสิบหกกิกมีให้เราเลือก แล้วก็มีสีให้เลือกถึงห้าสีนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทจนถึง สองหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็มีรุ่น Wi-Fi แล้วก็ Cellular นะครับจะรองรับ ห้าจี ด้วย บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ผมว้าวมากนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มา unbox แกะกล่องกันก่อนเลย ตัวกล่องนะครับได้มาเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีใหม่เลยนะครับ ไหนๆก็เอามาเดี๋ยวมา unbox กันก่อนข้างในมีอะไรแถมมาให้บ้าง แต่ราคาที่ผมได้มาที่มาเมืองคองชั้นสี่นะครับราคาจะแพงกว่าในศูนย์ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่จะเอามา cast เกม stream เกมเรียนออนไลน์นะครับเล่นเกมได้ทุกเกมที่ Apple A สิบห้า Bionic แรงมาก คะแนน AnTuTu เนี่ย เจ็ดแสนเลย กล่องก็สีสวยมากนะครับกำลังมินิเลยมินิหกเนี่ยจะเป็นหน้าจอ แปดจุดสาม นิ้วนะครับแล้วก็มีเปิดตัวขึ้นมาใหม่ก็คือ ipad gen เก้า นะครับแต่ตัวนั้นตามจริงแล้วมันน่าจะได้ชื่อ Apple เอ สิบสี่ นะแต่ว่า Apple เองใส่มาเป็นชื่อ Apple เอ สิบสาม ซึ่งผมก็เลยมาเอา iPad mini หก ดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับแล้วก็ มีสติกเกอร์ Apple Logo นะครับผมก็สิ่งที่แถมมาที่ว้าวมากก็คือ อะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Type C แล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับทั้งสองฝั่งเลย แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะครับมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับใส่ข้อมูลโหลดข้อมูลได้ไวชาร์จไวขึ้นนะครับรองรับชาร์จเร็วแต่ว่า เสียสำหรับบางคนและกันเวลาเราไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับหรือ power bank ที่เป็นแบบ ยู เอส บี ก็จะลำบากตรงนี้เราต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ตัวแปลงอีกนะครับ โอเคอุปกรณ์ในกล่องก็มีประมาณนี้ น้ำหนักค่อนข้างเบานะทุกคนน้ำหนักค่อนข้างเบารู้สึกเบามาก ได้มาเป็นสีม่วงนะครับ กล้องหลังหนึ่งตัวนะครับ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมด Two Tone Flash ด้วยนะครับ เรียกว่าสเปคเนี่ยแรงกว่ารุ่นพี่ด้วยซ้ำนะครับ ดีไซน์ด้านล่างเนี่ยเป็นแบบพอร์ต Type C นะครับ ลำโพงสไตล์ลำโพงคู่ เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ ขอบค่อนข้างบางแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเบา ด้านข้างเนี่ยจะติดแบบแม่เหล็กของปากกา Apple Pencil ได้นะครับ รองรับปากกา Apple Pencil สอง นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยได้ Touch ไอ ดี หรือสแกนนิ้วมือบนปุ่มเปิดปิดหรือปุ่ม power ด้านบนนะครับ สไตล์ลำโพงคู่แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เรียกว่า ปีนี้มาแบบรูปทรงใหม่นะครับ ก็คือไม่มีปุ่ม Home บนหน้าจอเหมือนกับ iPad mini ห้า แล้วก็ชิปแรงขึ้นกว่า iPad mini ห้า ถึง สี่สิบ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของ จี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับ คือแค่ชิป Apple เอ สิบห้า Bionic เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากแล้วในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ทุกคน บอกเลยว่าถือว่าคุ้มมากนะครับ ได้ Touch ไอ ดี ได้ Type C รุ่น Wi-Fi Cellular ได้รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ถ้าที่ผมได้ลองสัมผัสตอนแรกๆนะครับ รู้สึกว่าหน้าจอมันขอบค่อนข้างหนาไปนิดนึงนะ แต่ว่าการทัชสกรีนถึงแม้จะเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่ก็รู้สึกว่าลื่นๆนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา เบากว่ารุ่นค่ายอื่นที่ผมได้ลองมาหลายรุ่น แล้วก็มาพร้อมกับ iOS สิบห้า หรือ iPad โอ เอส สิบห้า นะครับ ความจุจะหกสิบสี่ กิกก็ถือว่าเพียงพอนะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะมี iPhone เป็นเครื่องหลักอยู่แล้วนะครับ เน้นถ่ายรูปก็น่าจะใช้ iPhone มากกว่า ส่วน Touch ไอ ดี ด้านบนนะครับ เรียกว่าสแกนหรือ Touch ไอ ดี ได้เร็วนะครับ การใช้งานการทัชสกรีนถือว่าลื่นไหลนะครับ ที่ผมได้ลองสัมผัสมานะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันมีปัญหาอยู่นะ อันนี้ก็ต้องไปดูในกลุ่ม แต่ว่าหน้าจอเนี่ย แปดจุดสาม นิ้ว ผมรู้สึกว่าขอบค่อนข้างหนาไปนิดนึงนะครับ ถ้าปรับขอบให้เล็กลงให้มันดูบางกว่านี้จะดูโอเคมากนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ Two Tone นะครับ ถ้าเป็นรุ่น cellular เนี่ยจะรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย คือข้ามชิปมาถึง สอง รุ่นนะครับ iPad mini ห้า เนี่ยจะเป็นชิป Apple เอ สิบสอง Bionic ตามจริงแล้วมันต้องได้ชิป Apple เอ สิบสี่ ข้ามมาเป็นชิป Apple เอ สิบห้า เลย เรียกว่าชิปแรงกว่า iPad Air สี่ นะครับผม ซึ่ง iPad Pro ก็ยังไม่ได้ ได้ได้เป็นชิป เอ็ม หนึ่ง แทนนะครับ แล้วก็เป็น iPad Gen เก้า ที่ออกมาใหม่ราคา หมื่นสองพัน เนี่ยจะเป็นชิป Apple เอ สิบสาม นะครับ ตัวนั้นก็น่าซื้ออยู่นะ แต่ผมว่าใครที่มีงบถึงก็จัดรุ่นนี้ไปเลยนะครับ แรงกว่า ในส่วนของกล้องเนี่ยก็ถือว่ากล้องชัดกล้องสวยนะครับ ถึงแม้จะเป็น iPad สำหรับใครที่จะเอามาเรียนออนไลน์ ถ่ายรูปเล่นติ๊กตง TikTok นะครับ ไอจง ไอ จี กล้องจะเป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค เลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าจะได้มาเป็นกล้อง หนึ่ง ตัว เหมือนกับ iPad Air สี่ นะครับ เน้นชิปแรงขึ้นเน้นพกพาเนี่ยผมว่าแนะนำ iPad mini หก ดีกว่า แต่ว่า iPad Air สี่ ก็จะหน้าจอใหญ่หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าในเรื่องของการเล่นเกม อาร์ วี Free Fire pubg เนี่ยบอกเลยว่าลื่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะไปเทสให้ดูกันคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับสเปคคร่าวๆก็จะเป็นหน้าจอ แปดจุดสาม นิ้ว หน้าจอ Liquid Retina นะครับ แล้วก็ให้แรมมาถึง สี่ กิก ความจุ หกสิบสี่ถึงสองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ชิป Apple A สิบห้า Bionic นะครับ เป็นชิป ห้า นาโนเมตร จี พี ยู Apple จี พี ยู แบบ ห้า คอ กล้องหลังให้มา สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ บอกเลยว่าแบตอึดๆ เล่นเกมดูหนังได้เป็น สิบ ชั่วโมง รับ Type C แล้วก็ Touch ไอ ดี ด้านบนนะครับ ดีไซน์รุ่นใหม่ สเปคคร่าวๆก็ถือว่าสเปคดีนะ ผมว่าดีกว่า iPad mini ห้า เยอะนะครับ ใครที่มีงบถึงก็เรียกว่าจัดไปเลยกับรุ่นนี้ เรียกว่าปีนี้ Apple เนี่ยเซอร์ไพรส์กันมาถึง สาม รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad Gen เก้า iPad mini หก นะครับ แล้วก็ iPhone สิบสาม จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กับ iPad mini หก ชิป Apple A สิบห้า แล้วได้ Type C ได้ Touch ไอ ดี มา ดีไซน์รุ่นใหม่ ส่วน iPad Gen เก้า ถามว่าน่าซื้อไหมก็น่าซื้อเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่มีงบ หมื่นสอง หมื่นสาม พัน แล้วก็ได้ชิป Apple A สิบสาม มานะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปลองใช้งานดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาเทสเกมหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ